เรื่อง กาสากันว่าสองสองกา เนื้อ กันเดือนนั้น หวงแก้ว สมบูรณ์นั้นมีการต่างร้อนจาง นานเยียนทาน เพียงอา ตา ให้แก่ ทั้งสองสดเนื้อช่วยสักโก ส่วนดัง ช่วยสักกา พามนามันเอาสองน้องห้ามแก่นไทยได้แล้ว เรือ พาไปละเที่ยวทางไกลเกี่ยวกวน ได้หัวเสีย ยอดพันนานา เทวตาโย อันว่าเทวดา ผ่านอยู่ใน ป่าไม้ก่อนไปตาม สองแขนไทยน่ารักษาไว้บ่ให้ขาดบ่ให้ต้องพญาเทียนโลกา ส่วนเนื้อ ของทางกองเต สุบินเย ในเมื่อพระสุริยะตกตามเลี่ยงลงรวมพามเท่า เหียงงมงอมนามาศอกสองกมมานแกนไทย กอ ผมไม่ไหวบอกกูนาเลนาสายังส่วนดังตอนพามเท่า มันนั่นพอเก่าใจ มัวกลัวความตาย แต่ เนื้อ มันบองเอือสองสี มันก่อขัวขี้ขึ้นนอนอยู่ทั้งงามใบ ละสว่างแก่นไทยไว้ เหนือดินอาตัสสะเมงคันในคณะบัดนันบันเพงบ้านดานทวนเวียนเส นิลาเม เต สังหรณ์เหมือนดังพระเวสสันดร จากตัว จากมา เอาเจ้าจอม อาสา ริเมราเลวะเทวตา อันว่าเทวดาตนหนึ่งวิเศษ เนรมิต ดี เหมือนดังหลัดสมาธิเตียงเจ้า ก็เข้า มา เฝ้านางน้องเอาเจ้า จอมนาดกันหา สดเลื เทว ตาโย ส่วนดังเทวดาทั้งสอง ก็มังตา สองน้องเอาอยู่ ให้อยู่สบายและ นางหาทางปาทาน ก็นวดขันยังเตียนมือให้หายเมื่อยบ่ให้เหนื่อยแก่สังกสัตตาแกนไทย เพื่อให้หาย เยียบบาดไม้และเขือเขาแข็งขนาดก็ให้ขาดออกจากศอกสองเจ้า วันพามเท่าหาปวกมาตีและนานางหาเปียนตะวันเทวันดาว วงอำบวงสองเจ้าแล้วเขาเครื่องแก้วที่ปังอาสนาดวงที่ผาโพสนาอันวางอาหารเทียม วันเวียนเสียงกองหายสองเจ้า สองไว้ทุกวันนาบอกขาที่ภาษายาเนยังสองเสียน้อยนานกองหายนอนเหนืออาสนะทิพทุงวันสดและอนุรุขมานังกา เล ในเมือง พอสุริยังอาทิตย์ขึ้นมาเฮืองอ่อนเสียงเบายอนอยู่กันตอนก่อยสองมังอ่อนนอนอยู่ดังเก่าเหมือนดังพามเท่า หาบกไว้ เสียงภายหลังมันตราพระเนเทวดาก็สั่งอันว่าสองเจ้า กันหงเจ้า ก็ กา กายหา ไปนี่แลเอวังสังฆสัตตานอนนา บ่ได้ต้อง ปัญญาเพียงอันใด ก็คอยลีลาด้วยหนทางอัน ด้วยมาโน มา แห่งเทวดาหลักสาวสาโกและสวยสาโกเพียงเมื่อนานส่วนดัง ช่วยสอนกา พามพงโลกโลนพนป่ามอนอันเทวดาหากบันดลเข้าหัวใจมันนานเสียกันในใจ วาง จากไปสู่ เมืองกะเลียงการลาดานเป็นบ้านสายา เมียมันโยมันก็ลงเข้าไปสู่ เมืองแก้วโก ปาเส ไส ตุตตลนครนั้นเป็นเมืองพระเวสสันดอนแก่นไทยความหวานใด เสียผาวันจึงไปหอดจอดถึงแลนาเตียงแต่ที่ว่าสัง ยังมีในวันนั้นหนึ่งอันพามจากไก่หอ เท้าจอมทำนานนอนเคลื่อนฝันสะดุ้งเตือนจากไก่ ห่วง ตีเมื่อนั้นเดวาลูโก สุเป็นโน ในเมื่อความฝัน แห่งพระสนใจ ญาณลา มีสภาวะปานดังนิรันดร์เย ส่วนดังพระสนใจ ญาณลาด ฝันว่าตอนแก้ว นางเหนืองอาจนา เมืองมา ในห้องราชที่พิจารณาดังนี้เอโก ฝันเห็นสายผู้หนึ่งดำดำพั ให้ ใจเกียนกายเป็นนาที เทวปทุมมา มันก็เอาดอกบัวงามลำเลิศ หอมซอยสวดมาถวยแก่พระราชทานทานไทยมันนาน ว่าวางไว้เนื้อมือเท้าตอนจักจานวายพามบาท แล้วแลนี้ไปวังราชาพระโพบานแก่นไทยตัดดอกไม้ในหัว บนหลวงเมืองฟ้า ยอดเรื่องลาเมืองสวรรค์และเดเตสังสอนดี อันวาละอ่อนหวงไก่สวนดอกบัวงามซอยโส สางดวงวันเพื่อนสอนตกลงทับมาเนื้ออกองพันลา โส ปะพุทเสียนตาวัน ท้าวก็เป็นใจ ดีแล้วเตือนสะดุ้งสุนทั้งงามเท่าก็ให้หาพามฟุ้งจบไต ยาเขต เมื่อทำยังเหตุแห่งความฝันเขาก็ถวยพลันบ่สาถวยความหวัง พระเดชสมเด็จพระจอมธรรมเจ้า ฟังอ่อนวางเป่าพงวงศา พาบาทควรได้สาวไว้ลาดปราศจากภาคเหมือนนั้นนาบ่แม่นล้านก็หากแม่นลงเต่า หอยว่าจากเป่ามาสู่สมพัน ในห้องราชทานทานไทย สัน